และวันนี้เราจะมาเล่น Genshin กันนะครับ Let's go เอ้า โหลดเฉย เข้าประตูไปเลย โอ้โห แสบตามาก จ้าซะเหลือเกินอะเอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ได้ข่าวนะครับว่า patch นี้เนี่ยน้องโยอิมิยะกลับมาให้เรากดในตู้กาชานะครับ ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆให้นะครับว่า น่ารักอะนะครับ ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆให้นะครับว่าควรกดน้องหรือว่าไม่ควรครับ
なんになんになんにな。お。うん。
น่ารักอะก็จะมารีวิวแบบไม่อวยนะครับ คือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบน้องเท่าไหร่ อาวุธประจำตรงประจำตัวนี้บังเอิญบังเอิญได้มาครับ ไม่ไม่ได้ไปกดหาอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ชอบจริงๆครับ ถ้าถามว่าควรกดไหมครับ ต้องกด จริงๆก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับผม ไม่ได้ชอบจริงนะ ถ้าถามว่าน้องเก่งไหมนะครับ ผมว่าก็งั้นโคตรเก่ง ดีไซน์ตัวละครมันดูดีไหมครับ ผมว่ามันก็งั้นโคตรน่ารัก ถ้าถามถึงว่าต้องมีตัวละครตัวนี้ใน ไอ ดี ไหม ผมว่าจะมีไม่มีก็ได้ ต้องมี มีเอาไว้ใน ไอ ดี เอามาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นน่ารัก ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถามว่าควรที่จะต้องมีหรือไม่ควรที่จะต้องมีครับตัวนี้ จริง ๆ แล้วก็ไม่ต้องมีก็ได้ ต้องมี